อยากเปิดรับงานซ่อมเสื้อผ้า อยากเปิดร้าน ถ้าหากว่าจะลงเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ สามารถเอาความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปปรับใช้แล้วก็ไปรับงานได้จริงๆไหม คำตอบคือได้อย่างแน่นอนแบบ 100% เลยค่ะ แต่ว่าความพยายามทุกอย่างนะคะ จะต้องมาจากตัวผู้เรียน 80% ค่ะ อีก 20% เนี่ยก็จะมาจากเนื้อหาในคอร์สเรียน แล้วก็ครูผู้สอนนะคะ ที่จะช่วยเราค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เราเรียน แล้วก็หลังจากที่เราค่ะ เปิดรับงานเปิดร้านนะคะ ก็จะมีครูผู้สอนนะคะ คอยอยู่ช่วยเราไปตลอดเลย ไม่เคยทิ้งนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าให้อันเปรียบเทียบนะคะ ในคอร์สเรียนซ่อมเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ก็จะเปรียบเหมือนกับเราค่ะ ได้ซื้อแผนที่ไปนะคะ แต่ถ้าเรามีแผนที่แล้วตัวเราค่ะ ไม่เริ่มก้าวขาออกเดินทาง เราก็ไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ข้อดีของการที่ซื้อแผนที่อันนี้ไปค่ะ มันไม่ใช่แค่เราดูเส้นทางแบบ เหงาๆแบบคนเดียวนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เราเดินทางไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เส้นทางนี้มันอาจจะมันถูกหรือเปล่า แล้วเราไม่มั่นใจนะคะ จะมีครูผู้สอนนะคะ คอยให้คำปรึกษาค่ะตลอดเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าตั้งแต่ที่อันนะคะเปิดคอร์สสอนมานะคะ อันไม่เคยทิ้งนักเรียนนะ ถ้าหากว่าตรงไหนทำไม่ได้ค่ะ สามารถปรึกษาครูผู้สอนได้แบบโดยตรงเลย ถ้าหากเพื่อนๆค่ะตามคลิปนะคะ ตามแฟนเพจอันมาเนี่ยใน Facebook นะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ยค่ะ ให้ความรู้นักเรียนอะ ให้ความรู้เพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ ทุกๆวันเนาะ ความรู้เหล่านี้ค่ะที่อันนำมาแชร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักเรียนในคอร์สถามทั้งหมดนะคะ นี่แหละค่ะ คือก็จะเห็นแล้วเนาะว่าอันนะคะได้เอาความรู้ทุกๆอย่างนะคะ ได้เอาวิธีการได้เอาคำถามของนักเรียนค่ะที่ถามเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในเพจเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นแล้วว่าอันนะคะไม่เคยทิ้ง อันตอบคำถามนักเรียนนะคะ ทุกคำถามนะคะ ติดอะไรก็สงสัย หรือว่าสงสัยค่ะ ก็สอบถามมาได้ตลอดเลย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ อันก็ได้อัดคลิปเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะลงในคอร์ส ก็จะมีนักเรียนเนาะที่เขาค่ะมาช่วยอันด้วย คือนักเรียนคนนี้ค่ะ เขาเคยเรียนเป็นคอร์สแบบตัวต่อตัวนะคะ กับอันมาเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วค่ะ พอหลังจากเรียนแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ได้เอาความรู้ตรงนี้นะคะ ไปใช้แบบอย่างเต็มที่เนาะ เพราะว่าเขาอะค่ะทำงานประจำไปด้วย พอมาครั้งเนี้ยค่ะ ที่เขาอะมาช่วยอันทำคอร์สนะคะ คือเขาอะถ่ายคลิปให้อันด้วย เขาบอกว่าการมาเรียนครั้งเนี้ยมันละเอียดมากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ เข้าใจได้ง่ายมากกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคนที่มาเรียนแบบคอร์สแบบตัวต่อตัวค่ะ มันจะมีข้อจำกัดของเวลา คือเราจะเรียนทั้งหมดคือ 15 ชั่วโมง คือเรียนทั้งหมด 2 วันนะคะ มันจะมีข้อจำกัดของเวลา ฉะนั้นนะคะ อันก็จะอัดเนื้อหาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้บางทีเนี่ยอาจจะรับข้อมูลได้ไม่หมดเนาะ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าบางอย่างเราก็อาจจะตกหล่นไปบ้างอะค่ะ แต่ว่าในการที่เขาค่ะมาช่วยอันทำคลิปแล้วเขาค่ะได้เห็นขั้นตอนได้เห็นวิธีการที่อันอธิบายนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่อะค่ะ สามารถเข้าใจได้อย่างแน่นอน เขาบอกว่าถึงแม้ว่าในครั้งแรกถ้าเกิดเขาไม่ได้มาเรียนนะคะ แล้วเขาอะได้เห็นคลิปในการอธิบายครั้งนี้ค่ะ เขาก็สามารถทำตามแบบได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแบบคำพูดจากคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าเป็นนักเรียนในคอร์สที่เขานะคะ มาช่วยอันทำนะคะ อันก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่มันโคตรจะสมบูรณ์เลยค่ะ คนที่เป็นมือใหม่ คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานเลย อาจจะ เข้าใจยากนะคะ ก็สามารถเข้าใจได้อย่างแน่นอนค่ะ อันต้องบอกก่อนว่าคอร์สที่อันทำเนี่ยครั้งเนี้ยเป็นคอร์สที่ดีที่สุดนะคะ เท่าที่อันเคยทำมาเลย แล้วอันค่ะก็พยายามที่จะย่อยเนื้อหาให้มันง่ายมากขึ้น พออันได้รับคำพูดจากนักเรียนอันมาเนาะ อันก็เลยมองว่าเออจริงๆแล้ว อันก็อยากจะให้ประโยชน์ให้แบบสิทธิพิเศษนะคะ กับคนที่เคยเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ หรือว่าคอร์สแบบเรียนแบบตัวต่อตัวที่ผ่านมากับอันนะคะ ใครที่มาซื้อคอร์สครั้งนี้ค่ะ คนที่เคยซื้อไปแล้ว หรือว่าคนที่เคยเรียนไปแล้วนะคะ อันจะให้ราคานะคะ แค่ครึ่งราคาเท่านั้นค่ะ คุณสามารถซื้อได้แบบในราคาที่ถูกกว่ามือใหม่ที่เขาเพิ่งจะมาซื้อนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามแล้วก็ติดต่ออันมาได้เนาะ คนที่เคยซื้อคอร์สไปแล้วอันนะคะ ให้แค่ครึ่งราคาเท่านั้น แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ก็เป็นราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 3,900 รับรองเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะได้ดูเนื้อหาจริงๆในคอร์สเรียนนะคะ คุณจะรู้เลยว่ามันเข้าใจง่ายแล้วก็คุ้มค่ามากๆ แล้วพอเราค่ะทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะมีครูผู้สอนนะคะ คอยช่วยเราตลอดเลย เราจะไม่รู้สึกว้าเหว่นะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราค่ะทำนะคะ ตรงไหนทำไม่ได้ ติดอะไรนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยค่ะ คอยช่วยเราทำให้เรานะคะ อุ่นใจตลอดแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจซื้อคอร์สนะคะ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเป็นคอร์สที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้อย่างแน่นอน รับเป็นอาชีพได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราจะเปิดร้านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ใครที่สนใจก็ขอย้ำอีกทีนะคะ สามารถติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอันจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ